ไอคนทากาวยางนะครับทาไม่เกรงใจคนเช็ดทำความสะอาดเลยนะครับ เห็นว่าได้น้ำยาดีมานะครับละเลงกาวใหญ่เลยครับโชคดีนะครับได้น้ำยาลบคราบกาวของ SB ตัวนี้นะครับทุ่นแรงไปได้เยอะเลยนะครับไม่งั้นเช็ดตายนะครับสำหรับคราบกาวที่เปื้อนตรงนี้นะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับ เรามีน้ำยาลบคราบกาวนะครับผม จะเห็นว่าตรงนี้นะครับ นี่เลอะคราบกาวยางนะครับ คือโดยทั่วไปนะครับเลอะเป็นจุดๆนะครับ ผมก็เราต้องมาเช็ดออกนะครับสำหรับคราบกาวพวกนี้นะครับ ไม่ว่ามันจะเอาออกยากขนาดไหนนะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับ เราสามารถจัดการมันได้ด้วยน้ำยาลบคราบกาว SB ครับผมสวัสดีครับน้ำยาตัวนี้นะครับ สามารถเช็ดคราบกาวต่างๆ ได้โดยไม่ทำลายพื้นผิวลามิเนตของเรานะครับผมเพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยนะครับ ว่างานของเราจะไม่เสียหายจากการใช้น้ำยาตัวนี้แน่นอนนะครับ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ก็จะมี 2 ขนาดด้วยกันนะครับ ก็จะเป็นขนาด 3.5 ลิตรนะครับ แล้วก็ตัวนี้ขนาด 1 ลิตรนะครับผม โอเคครับผม เดี๋ยวเราไปทำความสะอาดชิ้นงานของเรานะครับ ด้วยน้ำยาลบคราบกาว SB ตัวนี้นะครับผม ก็ให้ใช้ ผ้านะครับผมชุบเลยนะครับ แล้วก็ทำการเช็ดนะครับ สามารถที่จะเช็ดออกได้อย่างง่ายดายเลยนะครับคราบกาวยาง ไม่แนะนำให้เทกาวลงบนตัวลามิเนตเลยนะครับผม เพราะว่าถ้ากาวซึมเข้าไปตามขอบตรงนี้นะครับ ที่เราติดขอบไว้นะครับ มันจะเข้าไปละลายกาวยางนะครับ ผมแล้วทำให้ชิ้นงานของเรานะครับ ผมหลุดลอกได้ง่ายนะครับ หรือในกรณีที่เป็นคราบกาวที่แน่นมากๆนะครับ ผมก็สามารถที่จะใช้ผ้าชุบน้ำยานะครับ ให้ชุ่มแล้วก็ทำการจิ้มไว้นะครับ ทิ้งไว้ประมาณสัก 5-10 วินาทีนะครับผมให้ตัวน้ำยานะครับ เข้าไปทำปฏิกิริยากับตัวกาวนะครับ แล้วก็ทำให้กาวนั้นหลุดลอกออกได้ง่ายขึ้นนะครับผม ดูใกล้ๆนะครับคราบกาวยางตัวนี้ค่อนข้างที่จะ ติด เหนียวมากๆนะครับ ถ้าติดเยอะๆลักษณะนี้นะครับ ให้ จุ่มน้ำยาให้ชุ่มนะครับ แล้วก็ทำการ จิ้มไว้ก่อนนะครับ ผมอย่าให้ซึมไปตามขอบนะครับ เดี๋ยวขอบเราจะลอกด้วยนะครับ ทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่งนะครับ พอเราเอาน้ำยาแช่ลงไปแล้วนะครับ ตัวน้ำยาก็จะเข้าไปทำปฏิกิริยานะครับ ผมกัดกาวยางนะครับ ให้มีความอ่อนตัวลงนะครับ ผมเราก็สามารถที่จะ เช็ดออกได้อย่างง่ายดายนะครับสำหรับน้ำยาตัวนี้นะครับ ก็คิดค้นมาเพื่อพื้นผิวของลามิเนตโดยเฉพาะนะครับ สามารถที่จะใช้ได้โดยที่ไม่ทำลายผิวลามิเนตนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีอะไรก็ตามนะครับ กลิ่นค่อนข้างที่จะเบากว่าทินเนอร์นะครับ จริงๆแล้วน้ำยาตัวนี้นะครับ สามารถใช้งานได้บนพื้นผิวแก้วนะครับ กระเบื้องก็ได้เซรามิกก็ได้นะครับผมช่างปูกระเบื้องนะครับ เวลาที่เราเขียนปากกาเขียนอะไรเลอะนะครับ เราสามารถเอาน้ำยาตัวนี้ไปเช็ดได้นะครับ น้ำยาตัวนี้นะครับรุนแรงต่อคราบกาวนะครับ แต่ว่าอ่อนโยนต่อผิว ของเรานะครับ ผมไม่แสบไม่คันเลยนะครับ แล้วก็กลิ่นเบาบางมากๆนะครับผมไม่ต้องออกแรงเยอะเลยนะครับ ผมเพราะว่า ตัวกาวนะครับค่อนข้างที่จะ ยุ่ยมากๆนะครับ เพราะว่าโดนน้ำยาตัวเนี้ย ทำปฏิกิริยานะครับ ให้อ่อนตัวลงนะครับ โอเคครับผมจากที่เห็นนะครับ ตัวน้ำยานะครับ พอแห้งแล้วนะครับ ก็เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ไม่มีคราบมันนะครับ หรือว่าไม่ได้ทำให้ลามิเนตเราด่างนะครับผมก็ถือว่าโอเคนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูนะครับว่าเราจะเช็ดคราบอื่นๆได้ยังไงนะครับ ตัวนี้เป็นคราบกาวร้อนนะครับ ที่เมื่อสักครู่นี้เราหยอดไว้แล้วมันก็ย้อยลงมานะครับ ผมเดี๋ยวเราจะ ทำการเช็ดนะครับคราบกาวร้อนนะครับ เวลาที่มันแห้งนะครับ มันก็จะออกขาวๆด่างๆนะครับผม โอ้โหถ้าเป็นกาวร้อนนะครับ เช็ดง่ายกว่ากาวยางเยอะเลยครับ โอเคนะครับ ผมคราบกาวร้อนนะครับ ก็ สะอาดแล้วนะครับ เอี่ยมผ่องอรไทย และสำหรับน้ำยาลบคราบกาวตัวนี้นะครับ ก็สามารถลบคราบกาวได้หลากหลายมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเมจิกชนิดติดถาวรนะครับคราบยางมะตอยนะครับ ผมคราบสารพัดคราบนะครับ ผมลบได้เกือบทุกอย่างนะครับ ที่เกี่ยวกับงานช่างที่ว่าเก็บหน้างานนะครับ ผมไม่ว่าจะเป็นพื้นปูนพื้นกระเบื้องนะครับกระจกแก้วเซรามิกนะครับ ผมสามารถที่จะเช็ดเก็บงานได้หมดนะครับ ผมอย่างง่ายดายเลยนะครับผมถ้าใครนะครับต้องการที่จะซื้อน้ำยาลบคราบกาวตัวนี้นะครับของ SB นะครับผมกดลิงก์ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมก็จะมีผลิตภัณฑ์อื่นๆของ SB อยู่ในนั้นด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ อย่าลืมกด Subscribe นะครับ แล้วก็ตามไปดูซีรีส์งาน Built-in นะครับผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ SB นะครับน้ำยาลบคราบกาวนะครับสุดยอดมากครับ
ผมสนับสนุนให้เพื่อนๆนะครับทำงานด้วยตัวเองนะครับเป็นการประหยัดงบประมาณนะครับขอเพื่อนๆทำงานอย่างสนุกนะครับก็ที่สำคัญนะครับต้องคำนึงถึงความปลอดภัยเป็นหลักนะครับ